แก้ไขนะคะ แต่ว่าต้องห่วงพี่น้องว่าต้องวิตกกังวลนะคะหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะเราจะเรียนเวลาให้นะคะขอเสียงปรบมือน้ำกันสัดแจ้งเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเป็นจิตใจเหตุการณ์ที่มันอยากจะเกิดขึ้นนะคะนี่แหละพี่น้องค่ะนะคะ เอาแน่เอานอนบ่ได้7 โมงเช้าพี่น้องบ่หนีหมอลำกับบ่หนีค่ะ ได้เล่นแน่นอน100%นะคะ8 โมงเช้าพี่น้องบ่หนีหมอลำกับบ่หนีแน่นอนค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรด้วยค่ะ สาธุสาธุสาธุ
เกิดเหตุไฟดับนะครับ
ด้วยบุญด้วยบารมีของ
เครื่องปั่นไฟระเบิดนะครับ
นะคะหลวงปู่ใหญ่หรือว่าพระพุทธเจ้าใหญ่ของเฮานะคะเป็นที่สักการะบูชาของชาวสำโรงทาบนะคะเมื่อนี้มาสมโภชนะคะพระพุทธเจ้าใหญ่ของเฮาประจำแล้วพ่อพี่น้องอยู่น้ำกันเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้หมอลำหมอลำนะคะ
ไม่แน่ใจว่า มันร้อนจัดหรือว่าอะไรนะ ตอนนี้ทางสถานีเสียงวิหคกำลังเร่งแก้ไขให้นะครับ
พี่น้อง เรื่อยๆนะครับหันหน้ามาทางนี้พี่น้องมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะพี่
เดี๋ยวจะเริ่มใหม่เสียงงานแล้วก็พี่น้องเนาะ
น้อง
ผู้ใดมาก่อน
เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันไปทางนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
ผู้ใดมาตู้ผู้ใดมาพันเดี๋ยวเดียวให้ตาม พี่น้อง ตามพี่น้อง
นะครับพักก่อนนะครับพักก่อน
ขอบคุณนะคะ
เครื่องเสียงไปอยู่ทางนู้นก่อน เรียนเชิญมาทางนี้นะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
เอาภาษาอยู่ใส่ภาษานะคะ
หันมามาบูชาพระนะครับ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับพี่น้องนะครับขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ฮ้อนบ่พี่น้องฮ้อนบ่ค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
มื้อนี้กับมื้อวานมื้อใดฮ้อนก็กัน
ยังมีบริการอยู่นะครับคณะกรรมการ
มื้อนี้เนาะหมอลำมาฮ้อนตั้งแต่ 3 โมง
ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับท่านใดที่ยังไม่ทำบุญ
หาหมองนอนกับบ่ได้ค่ะ มองเย็นที่สุดแม่พู
หนูไปซื้อแป้งมายัง
ทำกุศลก็มาทำบุญก่อน
มันร้อนจัด
เดี๋ยวค่อยไปชมดนตรีกันต่อนะพี่น้อง
อ๋ออยู่กรุงเทพเขาเอาน้ำสาดน้ำราด
เชิญครับเชิญ
เลยใช่ไหม
ใช่
เดินเข้ามาทางนี้นะมาทำบุญทางนี้ก่อนนะ
อันนี้เราตกลงกันว่ายังไง ไม่รู้เลย
นะครับ
ไปเอาแป้งมาวันนี้เราไม่เล่นน้ำนะ
คนละไม้คนละมือนะครับ
ฮะไปเอาแป้งมาวันนี้เราไม่เล่นน้ำ
มีแต่ดอกไม้ธูปเทียนนะครับอยู่นะครับ
วันนี้เราจะเล่นแป้ง
ทางนู้นนะครับ
จะเล่นแป้งเราเล่นน้ำวันไหน
หน้าไฟก็อยู่ด้านนู้นนะครับพี่น้อง
เล่นน้ำพรุ่งนี้ไง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับคนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำบุญร่วมกุศล
ต้องเอาถังน้ำขึ้นมาบนเวทีแล้วไหม
มาทำบุญกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปชมดนตรีกันต่อนะครับพี่น้อง เรียนเชิญได้เลยครับเรียนเชิญได้เลย มาเลยครับมาเลยครับดอกไม้ธูปเทียนถ้าใครยังมีอยู่นะพี่น้องนะดอกไม้ธูปเทียนอยู่ฝั่งโน้นก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับวันนี้นะครับ ดนตรีตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเดินมาทำบุญกันก่อนแล้วค่อยไปดนตรีต่อนะพี่น้อง
ลงเลยค่ะ
ดนตรีดังเมื่อไหร่ก็ค่อยไปดูต่อ
อันนี้ไม่โชว์
หันหน้ามาทางนี้นะครับพี่น้องหันหน้ามาก่อนนะ หันหน้ามาร่วมบุญร่วมกุศลกัน นะครับไม่บูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ก็ขอเรียนเชิญได้เลย เชิญครับเชิญครับยังมีพิธีจิตศรัทธายังมีเดินเข้ามาเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะยังมีอยู่เดินเข้ามาเรื่อยๆนะร่วมบุญร่วมกุศลกันอนุโมทนาสาธุนะพี่น้องนะเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ